นำเสนอโดย Man City Fan Thailand ซิลบาเชื่อมีทีมเดียวหยุดเรือได้ ดาบิด ซิลบา ตำนานนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้เชื่อว่ามีเพียงอาร์เซนอลที่จะสามารถหยุดยั้งเรือใบสีฟ้าในการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ได้ ซิลบาที่เพิ่งประกาศแขวนสตั๊ดเลิกเล่นฟุตบอล มองว่าซิตี้ภายใต้การนำทีมของเป๊ป กูดิโอลาเข้าขั้นเป็นคู่ต่อสู้ที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ โดยทีมที่พอฟัดพอเหวี่ยงคืออาร์เซนอลที่จบรองแชมป์ในซีซั่นที่ผ่านมา แมนซิตี้เป็นทีมที่ Amazing และเปี่ยมไปด้วยนักเตะที่วิเศษ ซิลบาให้สัมภาษณ์กับ The Mirror นี่คือฤดูกาลที่ 8 ของเป๊ป กูดิโอลากับซิตี้แล้ว ปีแรกเขาทำความคุ้นเคยกับพรีเมียร์ลีกแต่ตอนนี้พวกเขาแทบจะหยุดไม่อยู่ ผมมองว่าอาร์เซนอลเป็นทีมเดียวที่มีโอกาสท้าทายแย่งแชมป์กับซิตี้ได้นะ ทีมอื่นๆนะหรอ ผมไม่คิดว่าพวกเขาจะทำได้ ซิลบากล่าวเสริมว่าฤดูกาลที่แล้วผมได้ดูการแข่งขันของซิตี้แทบจะทุกนัดในแชมเปี้ยนลีก ผมไม่สามารถคว้าถ้วยรางวัลดังกล่าวได้ตอนอยู่ที่นั่น แต่ผมมีความสุขมากๆ ที่ในที่สุดสโมสรก็สามารถทำแบบนั้นได้ พวกเขาคู่ควรกับมัน สโมสรคู่ควรกับมัน แฟนบอลคู่ควรกับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนลีกและ FA คัพมันเป็นความสำเร็จที่น่าทึ่งจริงๆ และนี่ก็เป็นคำกล่าวของดาบิด ซิลบาที่บอกว่าหากมีใครจะสามารถต่อกรกับเรือได้ ก็คงจะมองเห็นแค่ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเท่านั้น สาลิกาลิ้นทอง บูคาโย่ ซาก้า เผย วิธีกล่อมเดแคลน ไรซ์เมินซบซิตี้ บูคาโย่ ซาก้าปีกทีมอาร์เซนอลระบุว่าได้พูดคุยกับเดแคลน ไรซ์กองกลางทีมชาติอังกฤษในช่วงที่เขาตกเป็นเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ซิตี้เช่นกัน และสุดท้ายทำให้อดีตกัปตันทีมเวสต์แฮมเลือกเซ็นสัญญากับเดอะกันเนอร์ ไรซ์ได้รับความสนใจจากอาร์เซนอลก่อนอยู่แล้ว แต่ถัดมาเรือใบสีฟ้าประกาศเปิดศึกแย่งตัวเขา โดยยินดีจ่ายอย่างงามให้กับขุนค้อน เพื่อฉุดเขามาเสียบแทนอิลคาย กุนโดกัน ที่ย้ายไปค้าแข่งกับบาร์เซโลนา จนทำให้สโมสรแห่งกรุงลอนดอนพร้อมเทกระเป๋าสู้เต็มที่ เนื่องจากเขาเป็น key man ที่มิเกล อาร์เตต้านายใหญ่ถิ่นเอมิเรตสเตเดียมต้องการได้ตัวมาพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก จนในที่สุดทีมของเป๊ป กูดิโอลาตัดสินใจล้มเลิกความคิดจ่ายเงินเกินกว่า 100 ล้านปอนด์และทำให้อาร์เซนอลได้ไรซ์ไปร่วมทีมแทน หลังควักกระเป๋าจ่าย 105 ล้านปอนด์หรือราว 4,728 ล้านบาท ตามที่สโมสรร่วมกรุงลอนดอนเรียกร้อง ขณะที่แมนซิตี้หันไปคว้ามาเตโอ โควาซิชจากทีมเชลซีในราคาที่ย่อมเยากว่า ก่อนเซ็นสัญญากับมาเตอุส นูเนสกองกลางทีมวูฟอีกรายก่อนการปิดตลาด ต่อการย้ายสังกัดของไรท์ซึ่งคลำเป้าเม็ดแรกให้กับอาร์เซนอลได้แล้วในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์ที่พวกเขาเปิดบ้านขย้ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด3-1 ซาก้าซึ่งเป็นกำลังอยู่ในแคมป์ทีมสิงโตคำรามร่วมกับกองกลางวัย 24 ปีให้สัมภาษณ์กับ Talk Sport ว่าเขาได้คุยกับไรท์ก่อนที่อดีตดาวเตะเดอะแฮมเมอร์ก่อนที่จะตัดสินใจร่วมหอลงกับเดอะกันเนอร์ เขาถามผมบางอย่างและผมตอบคำถามเขาซาก้าระบุเมื่อ 6 กันยายนถึงการได้สนทนากับไรท์ช่วงที่เขาได้รับการทาบทามจากแมนซิตี้เช่นกัน ผมพยายามการันตีว่าเขาจะย้ายมาอยู่ถูกสโมสรและเราจะมีอนาคตที่ตื่นเต้นหากเขาย้ายไปร่วมทีมของเรา เขาจะทำให้เราดีขึ้นและแน่นอนเราสามารถประสบความสำเร็จได้ และนี่ก็คือสาริกาลิ้นทองอย่างบูคาโย่ ซาก้าที่บอกว่าตนนั้นเป็นคนกล่อมเดแคลน ไรซ์ไปซบเดอะกันเนอร์นั่นเอง แล้วแฟนๆนะครับคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆต่อไปยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับหากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน